สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพร มาทานข้าว หมูกรอบหมูแดงนะคะที่ร้านเจ๊แอ๊ดค่ะ อยู่ที่ พาชีนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ย่าพรก็ถ่ายทำให้ดูนะคะในร้านเขาก็เป็นร้านอาหาร ที่ตั้งมานานแล้วจะเห็นได้ว่าตู้กับข้าวเห็นไหมคะตู้ที่ใส่ของเขาเนี่ยหน้าร้านเนี่ยยังเป็นไม้อยู่เลย ทำด้วยไม้นะคะก็เป็นกระจก เป็นตู้สมัยเก่า แล้วก็เคาน์เตอร์เขาก็ยังปิดป้ายโฆษณา แฟนต้าเนี่ยอันเก่านะคะตั้งนาน เจ๊แอ๊ดก็กำลังทำอยู่ที่หน้าเตาค่ะ เขาก็มีการทอดทำหมูแดงนะคะต้มหมูแดงแล้วก็ ทอดหมูกรอบค่ะ เจ๊แอ๊ดเล่าให้ย่าพรฟังว่าหมูกรอบของเจ๊แอ๊ดนี้ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ซื้อมาจากตลาด เธอก็จะมาล้างล้างล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วเธอก็จะเอาเกลือค่ะขยำเกลือแล้วก็มาทอดเลยค่ะ แล้วก็หมูกรอบของเธอเนี่ยกรอบจริงนะคะวันหนึ่งเธอเล่าให้ฟังว่าเธอ ทอดวันละ20 โลค่ะ คนก็มาอุดหนุนเรื่อยๆนะคะบางคนก็มาสั่งเป็นกล่อง ร้านเธอก็ ของเจ๊แอ๊ดนี่นะคะก็จะมี ข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงแล้วก็ข้าวผัดกะเพราค่ะ เห็นรายการเขาเขียนไว้3อย่างนะคะ ร้านเจ๊แอ๊ดนี้ก็มีคนทำ คนเสิร์ฟนะคะ อยู่ทั้งหมดรวมกัน3คนค่ะเป็นผู้หญิงล้วนนะคะ คนเสิร์ฟนี่ก็ล้างจาน ด้วย คนทำก็มี2คนมีเจ๊แอ๊ดแล้วก็มีอีกคนหนึ่ง แต่ย่าพรไม่ได้ถามนะคะว่าเขาเป็นอะไรกันอย่างเงี้ย รู้ว่าเป็นร้านของเจ๊แอ๊ด เจ๊แอ๊ดเล่าให้ย่าพรฟังว่าก่อนนั้นร้านตรงเนี้ย เป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ พอดีเขาบอกว่าห้างมาตั้ง พอเจริญขึ้นห้างมาตั้ง ที่บ้านของเจ๊แอ๊ดก็ขายไม่ได้ ก็เลยต้องเลิกไปนะคะ โดยปริยาย คือขายไม่ได้ก็ ถ้าเรียกตามภาษาชาวบ้านก็คือเจ๊งนะคะเขาบอก ก็เลยต้องเลิกกิจการแล้วก็เหลือแต่ตึก เจ๊แอ๊ดก็เลยมาเปิดขายข้าว เธอขายมานานแล้วนะคะ แต่ย่าพรก็ไม่ได้ถามว่า ขายมากี่สิบปี แต่ดู ตู้นะคะ ดูเคาน์เตอร์ แล้วก็ดู ที่ ป้ายโฆษณาก็รู้แล้วค่ะว่า เก่าแก่ เพราะตอนสมัยนี้จะไม่มีป้ายนี้แล้ว เจ๊แอดก็ให้ย่าพรถ่ายได้นะคะ เธอก็ กำลังทำ ย่าพรมาทานอาหารร้านเจ๊แอดก็มากัน4คนนะคะ เราก็สั่ง4จาน เราก็สั่งข้าวหมูแดงเปล่าๆจานหนึ่ง หมูแดงกับหมูกรอบ3จานค่ะ เจ๊แอดเธอก็ไปเอาหมูแดงมา เพราะว่าจะทำหมูแดงไว้เป็นหม้อๆเลยนะคะ หม้อใหญ่เลย อาหารของเธอก็อร่อยค่ะ หมูแดง หมูกรอบเนี่ย ย่าพรก็ทานแล้ว อร่อยค่ะ เจ๊แอดเล่าให้ฟังว่ามีคนบางคนก็มาสั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อเป็นกิโลกิโลไปบ้าน เธอขายโลละ800บาทค่ะ นี่เธอก็มาให้ดูนะคะ หมูกรอบของเธอ เธอบอกว่าไม่ต้ม ไม่แดด แล้วก็ไม่อะไรอ่ะ แต่ว่า ได้เกลือทำใส่เกลืออย่างเดียว แล้วก็ไปทอดเลย ทอดกระทะใหญ่ๆนะคะ กระทะใบนู้น ที่มองเห็นทาง มุมซ้ายมือนะคะ ตอนนี้เจ๊แอดก็มา หั่นนะคะ หั่นหมูกรอบใส่จาน แล้วเธอก็หั่นไปคุยกับย่าพรไป แต่ย่าพรไม่ได้เอาเสียงเธอลงมานะคะ อันนี้หม้อหมูแดงของเธอค่ะ ที่เขาทำหม้อใหญ่ แล้วนี่ก็หมูกรอบค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็ค่ะ เขาก็บอกเขาทอดไฟแรงๆเลย วันหนึ่งทอดเจ๊แอดก็บอกทอด20โลเลย นี่ค่ะ หมูแดงหมูกรอบค่ะ แต่ข้าวหมูแดงของเจ๊แอดนี่ไม่มีกุนเชียงทอดนะคะ มีแต่หมูกับไข่เท่านั้น ไข่ของเจ๊แอดก็ ต้มค่ะ ต้มเป็นไข่ตานีนะคะ คนขายก็อายุ ประมาณ60เท่าไหร่64หรือไงเนี่ยอย่าพรถามนะคะ นี่เจ๊ก็คุยกับย่าพรอยู่ค่ะ คุยเขาก็เล่าให้ฟังแล้วก็ถามว่าย่าพรมาจากไหน ย่าพรก็บอกให้ฟัง เขาก็บอกว่าคนทางแถวทางที่ย่าพรอยู่ก็มาซื้อ หมูกรอบเข้าไป ดูการหั่นหมูกรอบของ เจ๊แอดนะคะ นี่แล้วเธอก็ส่งหมูกรอบให้ย่าพรชิมค่ะ ใจดีมาก แล้วเธอก็บอกร้อนนะเพราะยังเพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะที่เข้ามาติดตาม